มีน้ำบ่ โอ้ปิดที่ไหนนี่นะถอดบ่
เจิงน้ำในอีหลาเจิงน้ำในอีหลามาดาม
ไป
มีอยู่ได้น้ำ
เจิงน้ำถ้วยในอีทเพราะว่าปะเนิกเนี่ยอะไรตีเทวปะ
โอ้ แม่นอยู่แม่นอยู่
เออ
เออซื้อน้ำ
กิน
น้ำ
แบบนี้เอา
น้ำจักบาทก่อน
ขวดปะ อาสาพูก็เด้อเด้อขวดเลยงวดมินิจะอันตะซิ
เดี๋ยวไปซื้อของน้ำกันเด้อมาดามเด้อ
ในเลยไอเจาะดูดเลยไหนไหน
ค่ะไปนำกัน
ไปน้ำกันเด้อ
อะไรเจาะดูดอีท
อันนี้เพิ่นเอารถใหญ่มา
โอ้เตรียมมาซื้อของวันนี้นะ
อืม
ปะเนิก
เออ ไปนำกัน
อันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่น
เปิดพัดลมเลย
เป็นเจ้าภาพใน
ปิดนะ
ค่ะ
การจัดงานทั้งหมดเลย
ยาย พี่ปิดอ่ะบ้านนางปิดสมอ
เป็นเจ้าภาพในการจัดงานทั้งหมดเลย
ค่ะสาธุนำ
นะครับ
เบิดหลายอย่างคอยก็บ่ได้มาเบิ่ง
ก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเนาะ
ค่ะค่ะ
นี่อะเด้อ
เอิดบ่ห้วยเอิดเดี๋ยวให้เจิง
เออ อืม
เจิง 10ลังกะ
อืม
ไม่
ไปนะ
เจาะเราจะใน5
พอดอก
เออ
ลังเชกะดอกอดึง
บ่พอมื้อนี้ก็หมดนี่
เออ
อะดอกอดึงเรียว5ลังอะเฮ็ดเราจะใน5ลังไว้
อืม อืมอืมอืมแม่นจ้าตุเพิ่งบนออกไป
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้นี่ต้อง
อืม
ดำเนินการเลยได้เอาไปไหว้พุ่น
เออเออเออ
บัดมื้ออื่นนะหาบ่ทันเด้
แม่นได้มื้อนี้เอาไปเลยได้
อาเติ้งเฮากีโทเติ้งอะไรเดือชุเราจะตู้เลย
อืมอืม
ทางสนิอ่ะ
อืมอืมอืม
โออะไรเซงน้ำแข็ง
เอาไว้เสียบย้ายไปตรงสำนักสงฆ์นะคะ
เออเออเออ
อืม
ตัดไม้เขาก็ไปตัดญี่ปุ่นแล้วตัดมานี่เนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่น
ตัดมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะ
เออมื้ออื่นเช้า
มื้อเช้า
อ๋อเพิ่นบ่ได้ตัดบ่มื้อนี้คือบ่ตัดมื้อนี้
บ่ได้ตัดมื้อนี้
อะไรตัดแต่
บ่
หั่น
มือตี
ได้เขาบ่
อ๋อ
3 ตี
ได้นะ
มื้ออื่น
4มือดิโต
เออมื้ออื่น
เขาต้องเป็นมือเนาะเขาเป็น
จ้ะ
คล้ายๆฮะเป็น
เอาตัดแล้วก็เลยไปเผาเลยหั่นน
อ๋อ
ต
ะ
ค่ะ
อนบ่ายกะเซงมุย
เออ
เออ
ตอนมืออะไรก็ตัดแต่ตี3ตี4ด้วยนะ
เออเออ
ตีสามตีสี่ตัว
แน่วะกะแวมแบบละหออะไรเสียไปเสีย
เออบ่เป็นหยังดอก
เอออิ่ม
แนว
ที่จะ
มาแล้วล่ะ
แนวอยู่แนวกินสิค่อยบ่ยากดอกยาย
พักเจอละ
อืมเนี่ยไม่มีน้ำในอยู่ยายก็บ่ได้มาซองพอดีแล้ว
กินหม้องใดก็ได้ ฮะ
เอาขึ้นบังดูมีอย่างขาดเหลือ
ให้เขา
ฮะ
ไปแล้วมันสิ่งยากเด้
เดี๋ยวเด้อ
เอาให้มันครบ
นี่ เดี๋ยวเอาขนมในรถก่อน <laughs> ให้ยายก่อน
เอาหยังมีแต่ขนมมีแต่เงินอยากห่อใส่ซองอะไรจาก200แตกเอาเรียนบาทหั่นนะ
เออ อ๋อ เออ
เออ ห่อเอา ยังบ่ทัน
นี่เดี๋ยวขนมเพิ่นเอามาให้แล้วเอาใส่ขนมพระใส่บาตรใส่หยังก็ได้นะ
ตะบือดินะ
เออเออ เออเออ
อะดอกอันยากูตะบือดินี่มุนเขา
อืมเนาะโอ
เออ
อีกละวะยากูได้
้สุดๆนางเอ้ย
นี่ก็บ่ได้มีหยังมาก
เออเอา เอา
อืมอืม
ดอกแบ่งกันค่ะ
เออเอา
เบอร์เดือดอกไว้เถอะ
ให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง
ไปเก็บไปก่อน
นี่ล่ะ
นะเนี่ยน้ำใจจากมาดามนะพี่น้องเอ้ย
ไปใส่มาใส่มาดามมาพูกะ ติดรถไว้ตลอดนะคะ
มันเหี่ยม่วงนะ
แบ่งปันเนาะเขามีน้อยเขาก็เฮ็ดน้อยมื้อนี้งบเบิดได้มื้อนี้ได้
เออบ่เป็นหยังไป
<laughs> งบเบิด
ซื้อของมานำกัน
ค่ะ
เออ
ใส่หลายแล้วใส่ไปใส่มางบเบิด
ฝากถือนะเด้อ เดี๋ยวสิไปเลี้ยวรถเอาไว้สักก่อน
อ่าค่ะได้ ได้ได้ได้ ในโพธิเพิ่นไปเอารถนะคะ ก็ น้ำใจชาวบ้านเนาะ เอาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเฮาก็ได้
ตาที่มาดามรถไหมเก๊
อะได้ถึงว่าเพิ่นล็อกแจ้ได้แต่อันน่ะจิตหมอ
สั่นกามึงไปน้ำเพิ่นบ่คก
ไปใส่
ไปเอาของนี่ ไปน้ำเพิ่นจด
แล้วบ่ไปก็ได้บ่เป็นหยังเด้ออันสุค่อย3คนอยู่ละ
เออเออ
ย่านเพิ่นยากล่ะ
เออเออ
มีแต่ยูทูบเบอร์เลยตัวนี้
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
นี่ยายประเทศคนได้หนองคือกับยายไป
จ้าจ้ายายบ่เป็นหยังอยู่นี่ละเพราะรายการได้มาแล้ว
เออ เออเออได้มาแล้วเด้อนางเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แลกเงินน้อยมาเนี่ยเด้อจาก 200
ถ้า ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
อยากเอา
เรียน
ได้
ห่อ
บ้านอ่ะ
ได้ได้
เออเรียนบาทละ
รถหนูจอดไว้นี่เด้อ
เออเออเออ
ถ้าเกิดยากกัน
ไม่กุญแจเพราะได้
ย้ายได้เลย
กุญแจเนาะได้กุญแจได้
มันตาเสียบกุญแจ
บ่ได้เสียบบ่ได้เสียบถ้าย้ายได้เลย บ่มีเสียบบ่มีหยังนี่เอาใส่ แต่ละมือแต่ละเดคอย
ดอกเยอะกุญแจเด้อ สมอง
เรียบร้อยค่ะยาย
ตัวใดสำคัญเราจะเอาไป
นี่แบตหนูมีแค่นี้แหละค่ะ แต่เขา
ให้อยู่ดอก
อันนี้ไม่เซลฟี่หนูบ่มีใครเอาหรอกเนาะ
บ่รักแล้วเด้อเด็กน้อยมันดื้อ
เด็กน้อยมันดื้อไป โอเค จอดมาให้ดอ ไปไปไป เราต้องรีบ หาแต่คอยผู้เดียว ดูแน่ก็ต้องเรียกดึงว่าเอาไปมากันในโจรอยู่
ไม่อีกครึ่งแม่เราดีฟังเกิดมาฮีได้บื้อตั้งรัวเราเดือดพุทธเลยดิเนี่ย
มีมันบอกไม่โตกันเลยเถอะ
มาเมื่อนั่งอะไรเนี่ย
เอาของเก็บก่อนจ้ะ ค่ะไปน้ำบ่เอาของเก็บก่อนไปน้องคิว
มานั่งก็จะไปน้ำกันบ่
ไปละค่ะ ไปละ ว่ามีละ เก็บของก่อน ไปเสร็จแล้ว
พามาดามไปด้วยนะช่วยกันจำช่วยกัน
แมน ช่วยกันถือ
เออจักอีหยังเป็นอีหยัง
ลุงต้องนั่งอยู่
แต่ยามันสิลืมเลย
เออ
จะจดไปแน่มันก็บ่พอแล้วเดี๋ยวมันก็มีแนวลืมนะ
แมน
เออ
มานั่งอย่างนี้เจอบ่มีอย่างแล้วเขาน่ะ โอเคนะคะ
พอใครนะ
โอ้เนาะ
เออ
ขึ้นไปอยู่ตุเถอะบนน่ะเท่าทะตะเจตะเบิ้น ใครแต่ตาหนูเพิ่นเฮ็ด
บนตะนูช่วยไปช่วยเวียให้อะไรนู่น
บุญเฮ็ดทานหลายสาธุน้ำใจแต่เพิ่นเฮ็ดกับวัดกับว่านี่ ตอบกลับคืนเพิ่นแล้วนะคะตอนนี้
บนเจียดในได้มาเจียดหน้าได้บน
บุญชาตินี้เด้อค่ะ ทุกคนนี่
กำกับเจียดในมาเจียดหน้า
สาธุ เฮาก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อไผก็ได้เด้อ
เราก็คิดดีทำดีเขาก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ
เฮ็ดก็พยายามเต็มที่เลยเฮ็ดความดีนี่ แต่ว่า
เออ
แล้วแต่เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นเนาะ
ค่อยนั่งเห็นนะ
จักสิว่าอันใดดอกตอนนั้นน่ะ สาธุนำแล้วไปซื้อของนะคะ ทุกคน มาท่านในโพธิพอดีข้าแต่แวะอยู่สำนักสงฆ์เมื่อกี้นะคะ
แม่เบิ้ลอะไรในตรงรีไทย
อะไรต้องรีบให้เนาะ
เออเขาต้องหลีกเราอ่ะแหละเพราะเราจะออกอ่ะ
เออ
เขาสิหลีกเพิ่นไปทางไหน
ในอ่านลองให้ปืนกระจกยันแม่
หืม เพิ่นอยากซื้อหยังอีก
ในเจ้าก่อนเจ้าอะไรกี่นะ
เอายัง เอามาขาลงเอาแต่ใจขาลงเขาก่อน
จ่ายค่าโรงก่อน
ถอยรถวะถอยรถวะ
ไม่น่าเขาไม่ให้เราไป
ได้ค่ะ
<laughs> ไม่น่าเขาไม่ให้เราไป
อับดึกอะไรอยู่
มาเก็บค่าโรง
กัน มีตรงเกียงกับเราใช้จ่ายกับเรานวดอับดึก
มีรถอยู่บอลตะนุ
จ่ายค่าโรงก่อนนะคะ
จอดที่ไหนเนี่ย
แต่หนูเพิ่นก็ บ่ค่อยมีนะคะทุกคน
ว่าล่ะ
ซอยกันนะคะ
ใจขาลงซะก่อน
จ่ายค่าโรงก่อน จ่ายค่าโรงให้เพิ่นก่อน
นั่งลงมาใส่จับมัน
อ้าวลงจ่ายค่าโรงนำกันเหรอ
โอ้
เออเพิ่นใส่ละใน
นี่แม่งใส่กิน
ความปุดจ่ายค่าโรงก่อน โอ้คุณ กำลังว่าสิไปได้กลับไปอีกนะคะจ่ายค่าโรงเพิ่นว่า <laughs> กลับไปอีก
อ๋อค่ะนั่นแหละจะได้พูดรายละเอียดนะ หาที่จะมาพอกัน บ่ให้เจ้าจัดการเลยมันจะได้ไม่ต้องยากคุณนูนะค่ะหนูกับบ่ฮู้ ค่ะ
กลับมาอีก
เพราะว่า มีรายละเอียดอย่างที่ว่าไอ้ต้องเป็นคนจัดการเนาะบอกกันเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะค่ะเพราะว่าพวกหนูก็บ่ฮู้ว่าต้องมีหยังแน่นะค่ะ หนูก็มาซอยเพิ่นเนาะหนูก็บ่
อืมสาธุเด้อ
อีโตนเพิ่น มีรายละเอียดหยังก็แจ้งพวกหนูเลยค่ะ
มีแบบนี้แหละมีหีบมี ไอ้ที่เฮ็ดแล้วเพราะว่ามื้อเช้าที่สี่ผมยังเอาหีบชุด มาประกอบเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะแล้วแต่ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายเงินค่าลง
หนูถ่ายคลิปเด้อค่ะอนุญาตขออนุญาตถ่ายคลิปเพราะว่าหนูเฮ็ด YouTube อะนะ
จังหวัดเนาะครับ
ค่ะ ว่า
9,500ครับ
9,500
แบยัดจะได้แบเอาเงิน
กันนะเฮีย กันดอกไม้จันทร์ก็เราให้ไม่ต้อง
เออบ่ต้องอันนั้นก็ต้องมี
เราจัดการเองอะไรจัดการเอง
อ๋อดอกไม้จันทร์มีให้แล้วเนาะ
ครับ
เออแล้วก็ บัญญัติมันนั่นก็เอารถไปแก้มานำเนาะ
พร้อมจบแล้ว
เออเพิ่น
พร้อม
จบทุกอย่างเออ
จบที่ราคานี้
จบทุกอย่าง
จบทุกอย่าง
9,000
9,500ครับครับผม
ถ้วน 9,500ถ้วน
9,500
2 3 4 5 6
เก้า
นะโมต่อเลยสักทีได้
7 8 9 10
ไปได้ต่อมาบืนในการอะไร
ครับ
แล้วลูก
อันนี้ 10,000
หนึ่ง
10,000
ครับ
10,000เอาผมบ่มีเงินทอนเลย
แบ่งไม่มีแบ่ง500เอามาเลขหนูก็ได้ค่ะ
เอา โอเค
อันไหนนะ
9,500
ครับผมเบ็ดเสร็จงานจบ
ท่านเบ็ดเสร็จพร้อมจบงานเลย
เดี๋ยวเอาหนังมาฉายพร้อมจะเล่น
เอาหนังมาฉายพร้อม
มีหนังมาใส่พร้อม
เอาเพลงนี่
โอ
ค่าบ้ริการหนังบ่คะ
อยู่กับผมนี่หมดเลย
อ๋อเพิ่นจะมีฉายหนังด้วยตอนเย็น
เออ
เอา
บริการใช้หนังค่ะ
เพื่อดึงให้คนมาอยู่เป็นหมู่ละ
เออก็นั่นละ
คันมันบ่มีหยังมันก็สิเงียบเด้
แม่นเนาะ
เออ
ใจคนเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่า โตเขาอยู่ได้อะนะ
นี่ค่ะน้าหมดแรกก่อนเลยเพิ่นยังทอนเพิ่นค่ะ
ทอนมา500เอาลงในมากมากตอนไหนนะลง
ตีสี่
มื้ออื่นเช้าตี 4
ตอนตี 4
ตีสี่
ตอนตี 4คืนนี้
เพราะว่าพร้อมตอนไหนเพราะว่าเขา
ตอนไหนถอดตอนไหนนี่
เพราะผมเป็นการที่ตีสี่ผมตี เรียบร้อยก่อนพระมา
อันนั้นแม่นี่แม่แม่อันนั้นถอดตอนไหน มือละสั้นเข้าถอดตอนไหน
ก่อนแต่คือตีสี่ผมให้เรียบร้อย
มาถอดได้บอก
ทั้งถอดทั้งประกอบให้อย่างทุกอย่าง
โอเค
เสร็จ
เขาจัดการเอง
จัดการเองหมด
ตี 4เนาะ
ถามเหมือนกันนะดอกไม้ดอกไม้
เนี่ย
อัน
ดอกไม้จันทร์มาให้เรียบร้อย
อันนี้เด้
มีอะไร
อันนี้เฮาถอดจากโม่งถอด
ผมจะทอดเองผม
ถอดปลั๊กอันนี้นะ
ครับ
มันจะจัดการเอง
เพราะว่ามันเป็นกองฟอนไงถ้าเป็นเมมเนี่ยผมกับอาศัยบางทีกับเขาจะพาพรให้6 ทุ่ม แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกองฟอนบ่ต้องอันนั้น
เออแม่น
กองฟอนนี่คือบ่ต้องยากเลยไม่อยู่แล้ว
เออ
พื้นเนี่ยนะ
ไม่ก็อุ้ยแปลกโจอีกเลยโท
เอาโอเคโอเค
ค่ะขอบคุณคือกันค่ะเนาะค่ะ
320 ท่านสองกระสอบ
ชำระค่าโรงเรียบร้อยแล้วได้พี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
เออเอา
320
เออ สื่อทาน
เอาเขียนแล้ว
ค่าใช้จ่ายมันก็ แยกย่อยไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ไปดีระบาด
เออจ่ายค่าโรงขึ้นมาเก็บค่าโรงนะ มาเก็บค่าโรง
เก็บค่าโลงศพ
รถ
จอดอีก
เขานึกว่าคนมาหาเสียง
รถโลงศพเนี่ยเพื่อนก็จะจัดการให้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้จันทร์หรือว่าบัดยามเพิ่นมา
ดอกไม้จันทร์เลยส่วนมากเขาจะวาง
เอาของเอาเปลี่ยนโลงอะนะเพิ่นก็สิเฮ็ดให้
แม่น
แล้วก็จัดการดำเนินการหมดเลย นะ ก็ถือว่าโอเคนะท่านนะครับ
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่ร่วมนะซื้อโลงศพในวันนี้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ครับเอา
อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
ก็หลายท่านนะทั้งเอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีนะทุกท่านอนุโมทนาสาธุเลยนะ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไปซื้อของก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เออวันจันทร์ขอให้ผู้ค้าถือหวยเล่าในเด้อสาธุ
โอ้หมายเลข
สาธุ
อนุมา
แสดงว่าจะมีเลข9ไปเราก็จะเดินทางไปซื้อของต่อได้พี่น้องเอ้ย